สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาปล่อยปลานะคะ ซื้อปลามาปล่อยสามถุงห้าร้อยตัว ปลาตะเพียนค่ะ เดี๋ยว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 ทำอย่างว่าไหนอันนั้นเลย
ฮะ
สวัสดีจ้า ปล่อยปลาตะเพียนด้วยพี่น้อง อ้าว ปล่อย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อน ถ่ายก่อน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 ปลาตะเพียน ตัวละบาทค่ะ อันนี้ตัวละบาท อืม ตัวละบาทเด้อพี่น้องดู
ใหญ่กว่าตัวสองบาทสมัยนั้น
ดูตัวละบาท อ่า ปล่อยปลาจ้า ปล่อยปลา ปล่อยปลา ลงคลองใส่ไก่ นี่คือคลองใส่ไก่เด้อพี่น้อง อันนี้ปล่อยปลาจ้า สวัสดีจ้า เดี๋ยวมาปล่อยปลาจ้า ปล่อยปลาลงคลองไส้ไก่ เอาปล่อย
แล้วก็คิดเลย ไหนล่ะมองเก่ง
เนาก็ลงตรงนี้ละ
นี่นี่เดินเดิน
ฮะ มีผักบุ้งเยอะแยะ ก็เลยยีซื้อปลาตะเพียนมาปล่อย
มาตรงนี้แหละ เอาตรงนั้นนี่
เอาตรงนี้แหละ สองกล่องเลย อ่ะ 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 สองกล่องพี่น้อง อืม ปล่อยปลาตะเพียน
แล้วหนึ่งกระสอบ
อืม <coughs> ได้อีกสองกระสอบ ซื้อปลามาปล่อยในคลองไส้ไก่ นี่คือคลองไส้ไก่ ผักบุ้งก็งาม คลองยาวไปนู่น อันนั้นฝรั่ง โอ้ ฝรั่งลูกขาวๆ อยากบอกฝรั่งอยากเก็บเอาเด้อ เอามาดู ปล่อย
ตรงนี้เหรอ
เอาตรงนี้ก็ปล่อยไปเลย บ่เป็นไร ต้องก็วิ่งหากันเอง
ตรงนี้สองถุง
อืม อืม
อ่ะ ปล่อย อ่ะ
อืม
ไหลลึดๆๆลงแบบ อ่ะ อืม ปล่อยปลาไว้กินหน้าสงกรานต์ ขอบคุณนะคะทุกท่าน ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ค่ะ
โอ้คนมุมเลย